สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกม Maple M นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องเรานะครับ ก็ จะเป็นคลิป guidebook นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ว่าควรจะเล่น Maple M ยังไงหรือว่าแนวทางการอัพของยังไงครับ ซึ่งผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่การสร้างตัวละครนะครับ ตัวละครของเกม Maple M ก็จะมีเผ่าเยอะแยะมากมายนะครับ จะเรียกว่าเผ่าหรือเปล่าหรือว่า เรียกสายอาชีพตัวละคร ก็ จากที่ผมศึกษามานะครับ อาชีพหลักๆที่เขาใช้ในการเล่นในการฟาร์มนะครับ ก็จะมี Phantom แล้วก็ พูดว่าไงเดียมันหลายตัวมาก แต่ผมจะเลือกเล่นเป็นตัวเชียร์ แล้วกันเนาะเพราะว่า จากที่ผมเล่นมามันรู้สึกว่าตัวละครมันสวยดี <laughs> จากใจจริงก็คือตัวละครสวยดีเนาะ แต่การสร้างตัวละครปุ๊บสมมติผมเลือกตัวนี้นะก็กดเข้ามาแล้วก็ มันจะมีคำว่า skill นะ มันให้เราทดลองใช้ skill ด้วยแล้วก็ กดยืนยันนะครับ ในการสร้างตัวละครมันจะมี ให้เรา ผ่านเครื่องทดสอบอะไรสักอย่างนี่แหละมันกันเราใช้บอทนะ โอเคแล้วก็เบอร์4เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมลืมดูอะไรไปเปล่า ก็เบอร์1แล้วก็เบอร์4แล้วก็เบอร์4โอเค แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครนะครับ โอเคผมตั้งชื่อผัดไทยแล้วกัน อร่อย อ่ะ โอเคพอสร้างตัวละครเสร็จนะครับแล้วก็เข้าเกม รหัสนี้ผมสร้างมาแล้วประมาณ 4-5 วันนะ ก็มันก็จะไม่ได้รับของอะไร ที่ว่ามันแจกในการสร้างรหัสใหม่นะครับ ก็ เข้ามาครั้งแรกมันก็จะอัพเป็นเลเวล3นะ ผมก็จะกดแบ่งอัตโนมัติ แล้วก็ตรงเนี้ยไอตัวสีม่วงๆเนี่ยมันจะมีให้เราทำ quest ปุ๊บผม ก็จะให้มันทำ quest นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ให้เรากดข้ามได้เลย นะครับ เพื่อความไวนะ แล้วก็กดแบ่งอัตโนมัติ มันจะมีตรงเนี้ยที่ว่ามันมี9ชิ้นเนี่ยที่ว่ามันให้เรา teleport ไปทันที ให้เรากดไปเลยนะ แล้วก็มันจะ warp มาตรง ใน map ของหน้า quest นะครับ ก็ให้เราทำ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะถึงเลเวล 20 นะครับ เดี๋ยว ในฉากนี้เดี๋ยวผม จะกอคลิปให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวล 20 แล้วเนาะ เดี๋ยวผมดูแป๊บ โอเค เลเวล 20 แล้ว ก็พอถึงเลเวล 20 นะครับ มันก็จะมี เห็นไหมตรงเขียวๆเนี่ย มันจะมีคอนเทนต์ให้เราเข้าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรากดตรงไอ้รูปของขวัญนี้ก่อนนะ มันก็จะมีของแจกนะครับสำหรับตัวละครที่สร้างใหม่ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็อาวุธ มันจะเด้งมาที่ตรงจุดหมายด้านบนนี้นะครับ ให้เรากดรับนะครับ ก็กดตรงไอ้3ขีดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็กดตรงที่สัตว์เลี้ยง ในช่องสัตว์เลี้ยงที่1กดถอดแล้วก็ติดตั้งตัวใหม่นะครับ สัตว์เลี้ยงที่แจกเขาจะแจก30 วันนะครับ ตรง buff ตรงนี้ให้ใส่ buff อันแรกแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่สวมใส่ก็กดใส่นะครับ ก็อาวุธที่แจกนะครับจะเป็นระดับ unit นะครับ ก็กดที่ content ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่ content อันนี้กดข้ามนะครับ กดข้ามแล้วก็กดเข้านะครับ ด่านเนี้ยพอเข้ามานะครับ ให้กดตรงคำว่า Auto Battle นะครับ ด้านล่าง มันจะมี Auto Bot แจกฟรีนะครับวันละ 2 ชั่วโมงหรือว่า 120 นาทีนะครับ ให้กดใช้ แล้วก็กดเริ่มนะครับ พอกดเริ่มปุ๊บมันก็จะบอทเองนะครับ มันก็จะบอทฆ่า monster เองเรื่อยๆนะครับ พอ skill ขึ้นแบบนี้ก็กด อัตโนมัติได้เลยนะ ตรงขวดยาถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ตัวอื่นนะครับ ให้กดค้างแล้วก็ เลือกเป็นตัวที่ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวเลเวล2ปุ๊บ แล้วก็ติดตั้ง อันนี้ผมแบ่งอัตโนมัตินะครับ ก็ปล่อยให้มันฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในตอน auto bot เราสามารถพับหน้าจอไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ในด่านนี้ มันจะฟาร์มจนกว่า เลเวลเราจะถึง 120 นะครับ แล้วก็มันจะหยุด เอ้ยไม่ใช่ ถึงเลเวล 100 นะ ผมพูดผิดเป็นเลเวล 100 แล้วมันก็จะหยุดฟาร์มนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเข้ามานะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันมีให้อัปเกรด skill เดี๋ยวผมให้มันถึงเลเวล 30 นะครับ แล้วก็ติดตั้งอีก skill หนึ่ง นะครับ ของน้องเชียร์เรา โอเคเลเวล30แล้วนะครับตอนนี้ ก็มาที่ skill อันนี้เฉพาะของเชียร์นะครับ มันจะเป็น skill นี่มันต้อง combo นะครับของเชียร์ ผมจะเซตแบบนี้นะครับกดตรงที่ถ้าเกิดใครเล่นเหมือนของผมนะครับเล่นตัวละครเดียวกันกับผม ก็คือน้องเชียร์ให้กดตรงตั้งค่า preset นะครับ กดตรงบวกนี้ skill นะครับอันแรก ให้กดสวมใส่นะครับแล้วก็เลือกช่องแรกทั้ง4ตัวนะครับปุ๊บ แล้วก็กดย้อนกลับแล้วก็กดตรงติดตั้งนะครับไอ้ skill สีเหลือง แล้วก็กดติดตั้งไอ้ skill ตัวนี้เอาออกนะครับ มันก็จะ skill นี้นะครับเมื่อใช้ครบ4ครั้งมันก็จะ เรียกน้องกิ้งก่านะครับออกมา แบบนี้ แบบนึงนะ เดี๋ยวผม ปรับกราฟิก โอเคก็จะเป็นน้องกิ้งก่าตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาอีกทีตอนที่เราเลเวล100แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปตอนที่เลเวล100เลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเลเวล100แล้วนะครับ ก็พอถึงเลเวล100มันจะให้ออกจาก dungeon นะ ก็ในระหว่างที่ ตัดคลิปไปนี่ก็ ผมมีตายไปรอบหนึ่งนะผมก็เลยออกมากดรับของตัวเนี้ย เพื่อที่แบบ ถ้ามันถึกขึ้นนะอันนี้เราก็รับของได้เลยนะครับเลเวล80แล้วก็เลเวล100ก็มาที่จุดหมายเหมือนเดิมนะครับก็กดรับทั้งหมด ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะมีไอเทมแจกเยอะแยะเนาะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับ กดตรงที่กิจกรรมตรงนี้ มันจะมีกิจกรรมแจกของนะครับ ก็จะมีแจก คอยตัวนี้นะครับ สามารถเอามาแลกของพวกนี้ได้นะครับ ก็จะมีอาวุธระดับมิดนะ แล้วก็ พวกของใช้อื่นๆนะครับ ก็ในตอนที่เราเริ่มเล่นใหม่ๆนี่ของพวกนี้ เราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ส่วนใหญ่ที่เราจะได้ใช้หลักๆก็จะมี หินอัปเกรดนะครับเพิ่มเลเวล แล้วก็พวก Lucky Score นะครับแล้วก็บัตร bot นะครับ Auto Bot Battle นะครับเอาไว้ใช้เวลาเรา bot แล้วก็จะมีอันไหนอีก ส่วนตัวนี้นะครับ Hyper Star Meso นะครับเอ้ย Start ถูก น่าจะอ่านถูกนะ Hyper Start Meso นะครับ ก็จะเป็นใช้สำหรับส่วนลดนะครับ มันจะใช้ได้ตอนที่เราเลเวล 141 นะครับ อันนี้เราเพิ่งเลเวล 100 นะ มันจะเปิดใช้งานไม่ได้ โอเค หลังจากที่เราเลเวล 100 นะครับ ก็เรากดรับของอะไรใส่เสร็จเรียบร้อยเนาะ มันก็จะได้ตัว Star Force นะครับ มาที่ 170 เอ้ย ไม่ใช่ มาที่ 70 Star Force สักครู่นะครับ พอดีเน็ตหลุด เดี๋ยวผมตัดคลิปสักครู่นะครับ ขอเชื่อมต่อเน็ตใหม่ อ่ะ ก็เราจะได้มา 70 Star Force นะครับ ก็คือ 70 ดาว ที่การดูดาวเรานับตรงไหนนะครับ ก็มันจะมีตรงนี้ในอาวุธนะครับที่แจกมา มันจะเป็นอาวุธระดับ unit นะครับ ดาวก็ 10 ดาวครับ ถามว่าเราจะหาดาวได้จากไหนนะครับ ให้กดที่ตรงโรงตีเหล็กนะครับ แล้วก็กดตีบวก Star Force นะครับ มันก็จะเพิ่ม Star Force ให้เรานะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการอัพเลเวลให้ไวยิ่งขึ้น เราสามารถฟาร์ม quest ต่อได้นะ แต่ว่าสำหรับผมก็ผมจะกดมาที่ dungeon นะครับ แล้วก็มาที่ Star Force ตัวนี้นะครับ อันที่ 2 นี่นะ แล้วก็มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวสีเขียวๆนี่คือเราเข้าได้นะครับ ส่วนสีแดงๆนี่คือเรายังตีบวกอาวุธ หรือว่าทำ Star Force ไปไม่ถึงนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากไปเล่นในด่านที่สูงขึ้นก็ให้ตีบวกอาวุธนะครับ อันนี้เรายังเลเวลน้อยอยู่เนาะ อันนี้ในคอนเทนต์นี้เราจะมาในแบบสายฟรีนะครับ ไม่ใช่สายเติมก็ จะทำคลิปดูว่าสายฟรีเราจะได้ไปถึงไหนเนาะ ก็กดที่ตรง Star Force นะครับ มันจะมีปาร์ตี้นะครับ ให้เรากดเข้าปาร์ตี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกปาร์ตี้ที่มีคนเยอะๆเนาะ สูงสุด 1 ปาร์ตี้จะได้ 6 คนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าปาร์ตี้แล้ว ให้กด Auto Battle ได้เลยครับ แล้วก็กดเริ่มในการที่เราเข้าปาร์ตี้มันจะได้ EXP เพิ่มด้วยนะ โบนัสของปาร์ตี้ แล้วก็ในช่วงเวลา มันจะมีเห็นไหมรูปนาฬิกาตรงเนี้ย มันจะมีบอกช่วงเวลานะครับ on time hot time มันจะมีบอกช่วงเวลาว่าเวลาไหนที่เราเล่นแล้ว มันจะเพิ่มค่าประสบการณ์หรือว่า EXP ขึ้นนะครับ ก็ในช่วงนี้เป็นเวลา 19 นาฬิกานะ ในของไทย แต่ถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศมันจะมีตรงด้านล่างเนี้ย ก็คือ 20 นาฬิกานะครับ ก็มันจะนับถ้าผมจำไม่ผิดมันจะนับเวลาของเวลานอกนะ หรือเปล่า ไม่ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเวลา ในอีเวนต์เนี่ยมันจะนับเวลาของ ตัวนอกนะครับก็ 20 นาฬิกาของเซิร์ฟนอกก็เท่ากับ 19 นาฬิกาของไทยนะครับ ก็เข้าเรื่องกันต่อนะครับก็ เราก็ปล่อยฟาร์มแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ ก็อันนี้จะเป็นคลิปของ EP แรกนะครับตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล100นะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปเป็นสอน หาค่า EXP จากพวกดันพวกนี้เนาะแล้วก็ วิธีการ เพิ่มค่าพลังต่างๆนะครับรวมถึงวิธีการฟาร์มเงิน รวมถึงวิธีการขายเงิน ในตัวเกมนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ